สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel มื้อนี้ซีม่อนกิน ขนมปังฮอทดอกพี่น้องจ้า อาหารโปรดคือเก่า อาหารโปรดคือฮอทดอกพี่น้อง กินไส้กรอกขนมปังยั่วๆจ้าแซ่บบ่ซีม่อน แซ่บบ่ กินคำใหญ่เด้ <laughs> แซ่บดี ตั้งใจกินพี่น้องจ้า สงสัยหิวแฮงพี่น้องเอ้ย เอาแค้นแล้ว <laughs> กินคำใหญ่หลายขนมปังคาคอเด้ หิวแฮงพี่น้อง กินคำใหญ่ยั่วๆจ้า ขนมปังไส้ฮอทดอกพี่น้อง กินแล้วก็มองซ้ายมองขวากับบรรยากาศหนาวๆ ความสุขของเด็กน้อยพี่น้องจ้ากินพร้อมเล่นพร้อมมองซ้ายมองขวา <laughs> อารมณ์ดีคือเก่าพี่น้อง แม่ซีมอนกับผักแม่ว่าผักแม่เด้อจ้า ให้เบิ่งซีมอนกิน <laughs> โอ้ยอีดื่มน้ำแล้วก็เฮ็ดเสียง ไอ น้ำ เอาห่อห่อ
เอาเลย
กินแล้วก็อารมณ์ดีพี่น้องเอ้ยความแซ่บของเด็กน้อย เพื่อน กินหมดบ่น้อพี่น้องเอ้ยลุ้นมึงเด้อเหลือแค่น้อยเดียว ไม่ยังก็ โอ้โหเห็นอีหยังกันนะ ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามารับชมให้กำลังใจช่อง Simon NL channel ด้วยค่ะเด้อขอบคุณหลายๆคลิปวิดีโอสั้นๆโยโย่ ซีมอนกินโชว์ เพื่อนดีใจของชอบ เว้ยกินเหมือนที่ตัวนี้เพื่อน เพื่อน เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวพี่น้องตามภาษาซีมอนคือเกาขี่เล่น มักสนุกสนาน
Yummy. อร่อย อร่อยที่สุด
เอาพี่น้อง คือว่าจังสันต้องใส่แซ่บคักแซ่บแน่โอ้ย
เจ็บที่สุด โลก
เอาภาษาอหยังพี่น้อง
กงกงกับ วุดา
คุณจ้าพี่น้องเราใส่แอนสิ
วุดา
สงสัยสิพอเราพี่น้องจ้าคลิปวิดีโอ
แม่
เอาเรียนเลยแล้วพี่น้อง
ชื่อมาด้วย
ซีมอนดุยคือว่าซีมอนบายบายแล้วพี่น้องจ้าคลิปวิดีโอก็จบเพียงเท่านี้นะคะ
วุดา บ๊ายบาย 你们都可以。啦啦啦啦，啦西啦啦啦啦。啦哒哒哒哒哒哒，啦哒哒哒哒，啦哒哒哒哒，啦啦哒哒哒哒，啊猪鸡一个西，啾啾，拜拜。